ก็มีเรื่องมามอยที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะ สำหรับสายขายสาย creator นะ เพื่อนๆนะผมจะ คือแนะนำได้ไหมอ่ะก็คือเล่าให้ฟังแล้วกันนะวิธีการที่เราเป็นมือเป็นสาย creator นะเพื่อนๆนะ เราต้องฝึกการพัฒนาการทำสคริปต์ การทำคอนเทนต์ การตัดต่อวิดีโอให้มันมีถ้ามันมีแบบว่า มันมีกราฟิกเอากราฟิกเข้ามาช่วยด้วยเอาเสน่ห์ของเรื่องของกราฟิก CG มาช่วยด้วยเพื่อนๆทำให้คลิปเรามันน่าสนใจมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการทำสรุป creator แล้วเหมือนผู้กำกับแหละ ทำไงให้เรามีเนื้อหาที่มันโดนใจ ภาพสวยเสียงชัดมุมกล้องที่ดี ใช่ไหม ฝึกเอาแล้วตอนนี้ฝึกการที่ตอนนี้เรา ตอนนี้มันโลกยุคใหม่มันเริ่มเข้ามาแล้วเกี่ยวกับ AI นะผมอยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ AI นะ เราสามารถให้ AI มาสร้างมันเพิ่มเนื้อหาให้กับเราได้เพื่อน เราสามารถที่จะไป search ChatGPT ในการที่จะหาบทความข้อความต่างๆเช่นสมมติเราตันคลิปตันคอนเทนต์เนี่ย เราจะเอาคลิปอะไรเราจะทำคลิปเกี่ยวกับแนวนี้ก็ให้ความรู้การเงินความรักจิตวิทยาต่างๆหรือคำคมต่างๆเราสามารถที่ว่า ใช้ ChatGPT ในการเพิ่มเนื้อหาให้กับเราได้เพื่อนแล้วเนื้อหาของ ChatGPT อ่ะมาทำการทำคลิปนะเพื่อนๆนะอย่างว่าคำคมต่างๆก็ได้หรือมุกตลกๆก็ได้หรืออะไรก็ได้นะ น้องก็อยากแนะนำเพื่อนว่าหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาทำคอนเทนต์เราเพราะเราเป็นเชฟอ่ะการทำคอนเทนต์ไม่ต่างอะไรกับเชฟเพื่อนถ้าเราทำปรุงรสชาติมันไม่อร่อยอ่ะ บางคนก็ไม่กินครั้งเดียวก็ไม่บริโภคแล้วเพื่อน ฉะนั้นเราต้องพัฒนาตัวเองไปเลยนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับเราเป็นเชฟอ่ะแล้วซึ่งเราตัวเองเป็นเชฟเราจะปรับปรุงไง ให้คอนเทนต์ให้มันเชฟให้อาหารเราน่ากินปรุงน่าอร่อยขึ้นอ่ะ นะก็เหมือนเราไม่ต่าง creator ไม่ต่างอะไรการเป็นผู้กำกับนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็ฝากไว้กันเพื่อนนะเพื่อนๆนะ ก็ปรับปรุงเนื้อหาคอนเทนต์ให้มันมีความแปลกใหม่ขึ้นแล้วก็เอานำ AI มาใช้ด้วยนะเอาไม่ว่าจะเป็นภาพเอ่ยภาพเสียงเอ่ยนะ AI ดัดเสียงได้ AI สร้างภาพได้ถ้าเคลื่อนไหวและภาพนิ่งได้หมดเลยเพื่อนนะ เอามาทำคอนเทนต์เอามาตัดต่อการตัดต่อที่ดีก็ช่วยให้ภาพมันดูดีขึ้นอย่างตัวอย่างนะ ตัดต่อเงี้ยเดี๋ยวเพื่อนจะเห็นนะ ช็อตที่ผมพูดเนี่ยอะตัดต่อปุ๊บแล้วคลิปมันน่าสนใจยังไงนะ ผมพูดเงี้ย ผมระยะมีกล้องผมระยะนี้ใช่ไหมดูนะมันจะซูมระยะใกล้เข้ามาปั๊บไง ด้วยการตัดต่อเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆให้ไปทำตัดต่อเกี่ยวกับเรียนรู้เกี่ยวกับการตัดต่อเกี่ยวกับแอป CapCut ในมือถือเลยเช่นให้เราใช้ในเฉพาะมือถือพอไม่ต้องใช้คอมใช้โน้ตบุ๊กหรอกแค่มือถือก็พอแล้วให้มันคล่องก่อนแล้วกันนะเรื่องการตัดต่อ ไปสายเรื่องเกี่ยวกับการตัดต่อใน CapCut ก็ได้เพื่อนๆนะลูกเล่นต่างๆมันมีเยอะแยะมากมายทำให้คลิปของเรามันน่าสนใจมันดูโดดเด่นมากขึ้นดูไม่เป็นแบบว่า ธรรมดากันไปมันจะดูเอฟเฟกต์ดูอะไรที่มันดูดีขึ้นอ่ะถ้าเราตัดต่อเป็นมันทำให้ภาพเราน่าสนใจขึ้นนะเพื่อนๆนะก็ลองไปศึกษาดูกันก็แนะนำแค่นี้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆนะมาบอกเล่า90เพื่อนให้ฟังด้วยกันนะ การมา AI มันทำให้เราสามารถที่จะหาช่องทาง การสร้างคอนเทนต์ให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนะให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะเพื่อนๆนะ ก็ไปดูคลิป reel ผมก็ได้ไปดูคลิป reel ผมที่ผมลงแบบที่ผมลงคลิป ดูภาพมันดูน่าสนใจขนาดไหนเพื่อนๆดูนะ แล้วผมจะมีอะไรอัพ จะมีอะไรใหม่ๆไอเดียใหม่ๆเข้ามาในคลิปของผมเพื่อนๆก็ติดตามแล้วกันนะ โอเคเพื่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่กันนะไม่อยากให้ยาวเยอะเกินไปเอาแค่นี้แหละ โอเค ก็เป็นกำลังใจกับเพื่อนทุกคนนะสู้ๆแล้วกันนะเส้นทางยังยาวไกลก็เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันแล้วก็เรียนรู้ทุกวันแล้วพัฒนาตัวเองให้ทุกๆวันแล้วกันนะโอกาสยังรออยู่ข้างหน้า นะโอเคเพื่อนสู้ๆนะ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่